สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้เราพบกับรายการ Moto Custom เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทั้งร้านกาแฟด้วย แล้วก็ รถ ยังเป็นรถของเราเหมือนเดิมนะครับ เห็นชาอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มาถ่ายนานนะฮะตามร้านกาแฟนะครับ วันนี้ร้านกาแฟก็เปิดใหม่ๆก็มาอีกกันตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะครับ แถวบ้านโป่งนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ชื่อร้าน The White นะครับ The White Cafe นะครับ เป็นทั้งรีสอร์ทด้วยแล้วก็เป็นทั้งคาเฟ่ร้านกาแฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมกัน แต่ก่อนที่เราจะพาเข้าไปชม นี่ชมรถของเรานะฮะนี่ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Bobber คันนี้ครับ ต้องบอกเลยเจ็บหนักและสุดจัดนะครับ นี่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 โอ้ย บอกเลยนะครับคันนี้ทำนานนะครับทำนานการช่างแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ร้าน WSW ทำนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เราจะรีวิวให้ชมกันเมื่อกี้ผ่านมาให้ดูแป๊บๆแต่เราไปดูร้านกาแฟกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูรถต่อกันนะครับ มาเดี๋ยวผมพาชมกันนะครับ มีที่นี่นะครับของ The White นะครับ ก็จะมีทั้งเขาเรียกว่าอะไร รีสอร์ทนะครับ แล้วก็เป็น สถานที่จัดเลี้ยงแล้วก็เขาเรียกว่าที่จัดงานแต่งมีหลายอย่างนะครับในรวมๆกันของที่นี่บรรยากาศนะครับอยู่ริมน้ำนะครับ The White Cafe นะครับสำหรับใครที่อยากจะมา ถ่ายรูปหรือเช็คอินนะฮะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ร้านจอดรถกว้างขวางนะครับใหญ่โตมโหฬารนะครับมีที่พักให้ด้วยนะครับ แซวสาวไหม ไปเดี๋ยวเราให้ตากล้องชมดูรอบๆบริเวณแถวนี้แล้วกันนะครับตากล้องถ่ายไปส่วนเราจะไปกินกาแฟกันก่อนนะครับ เมื่อกี้เราก็รับชมกันไปบ้างแล้วนะครับสำหรับร้านกาแฟที่นี่คาเฟ่ของที่นี่นะฮะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรถกันต่อดีกว่านะครับ Triumph Bobber คันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ส่งเข้ามาแต่งในสำนักเรานะครับอันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับแต่ถ้าต่อไปนะครับสำหรับลูกค้าคันอื่นนะครับเข้ามานะครับบอกได้เลยว่าไวแน่นอนนะฮะว่าคันนี้ ทำแค่รอของก็นานแล้วนะครับบอกได้เลยราคามูลค่าของการแต่งของคันนี้นะครับหมดจะจบอยู่ที่ประมาณ 600,000 ถึง 700,000 บาทนะครับประมาณนี้นะครับของแต่งนะครับเฉพาะค่าของแต่งนะครับรวมๆมูลค่าของแต่งทั้งหมดนะครับไม่รวมค่าตัวรถนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าว่า คันนี้ ทำอะไรกันไปราคาเท่าไหร่บ้างนะสำหรับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าการแต่งรถ Bobber เนี่ยโหบางทีก็จบแบบหนักๆแบบนี้เหมือนกันนะฮะ นี่มาเดี๋ยวเราเริ่มจากขั้นต้นเลยเริ่มจากชุดช่วงหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้เป็น Bobber ไม่ใช่ Bobber Black นะครับเป็น Bobber ตัวธรรมดาปกติทั่วไปนะฮะคันนี้ ที่เป็นดิสเดี่ยวเนาะแต่เป็นตัวนั้นนะครับราคาค่อนข้างย่อมเยาหน่อยถ้าเป็น Bobber Black เนี่ยราคารถมือสองค่อนข้างสูงนิดนึงอันนี้เราก็ทำการเปลี่ยนตั้งแต่แผงคอหน้าใหม่เลยนะครับชุดแผงคอมีเนียมนะครับตัวนี้บนล่างนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ 30,000 กว่าบาทเนี่ยก็ได้ชุดแผงคอนะครับได้ชุดแผงคอชุดเพลาล้อได้ครบหมดทุกอย่างเลยยกเว้น ตัวแกนกระบอกโช้คนะครับกระบอกโช้คหน้าเนี่ยเราใช้ได้หลายตัวหนึ่งเราใช้เป็นโช้คหัวกลับของทักตันอาร์ชุดหนึ่งก็ประมาณนัก10,000 กว่าบาทหรือว่าเป็นจำพวก อย่างของคันนี้นะครับอันนี้หาของมือสองเป็นของ Bobber TFC ตรงรุ่นเลยนะฮะเป็นของ Bobber ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับเป็นมือสองราคาก็ค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับประมาณหลัก 40,000 กว่าแล้วแต่ลูกค้าจะใช้นะครับเพราะบางคันเนี่ยสามารถซื้อโช้คหน้าของ Öhlins แท้เลยก็ได้นะครับราคาอยู่ประมาณ 130,000กว่า ก็มีหลายราคานะครับ มันจะเป็นของพวก BMW พวก R9T พวกอะไรพวกนี้ครับ มีขายเยอะแยะนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกใช้ตัวนี้เลยอ่ะฮะเฉพาะช่วงหน้าเนี่ยก็บอกโช้คตีไปประมาณหมื่นกว่าถึงแสนนะครับ อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกใช้นะครับ แผงคออยู่ชุดหนึ่งประมาณ 30,000กว่าบาทนะครับ ที่เป็นแผงคอใหญ่กว้างตัวนี้นะฮะต่อมานะครับเราก็มาดูที่ล้อนะครับ ดุมล้อหน้ากับกระทะล้อนะฮะเราสามารถเลือกได้2อย่างก็คือ กระทะล้อเนี่ยจะใช้เป็นกระทะล้อเป็นขอบ 17 หน้าหลังนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะฮะหรือว่าลูกค้าจะใช้กระทะล้อเดิมเป็น 16 16 หน้าหลังก็ได้ แต่แนะนำส่วนใหญ่เขาจะเน้นเป็นกระทะขอบ 17 มากกว่านะครับ เพื่อจะมาใส่ยางแก้มเตี้ยให้ได้นะฮะอันนี้ล้อหน้าจะอยู่ที่หน้ากว้างนะครับ ประมาณ 425ถึง450 นะครับ กระทะหลังนะครับ จะหน้ากว้างอยู่ประมาณ 5 นิ้ว แล้วก็มาขึ้นเส้นลวดใหม่นะครับคันนี้จะทำดุมเส้นลวดแล้วก็กระทะล้อทำสี powder coat ใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ เพื่อความเงางามของมันขึ้นมาเพื่อให้เด่น ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวกระทะล้อเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณอย่างกระทะล้อหลังเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าบาทถึง6,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 กว่าบาทถึง 6,000 กว่าบาทนะครับกระทะล้อหน้าก็พอๆกันนะครับ ราคาไม่แตกต่างกัน หรือจะซื้อล้อคีเนโอใส่ก็ได้ กระทะล้อคีเนโอจะอยู่ที่ราคา145,000นะครับ ส่วนใหญ่ก็ใส่กระทะล้อคีเนโอกัน แต่คันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ารถอีกคันหนึ่งของลูกค้าใส่ล้อคีเนโอแล้ว คันนี้ก็เลยไม่ใส่นะครับ แต่มาเน้นตัวจุดอื่นของรถทั้งคันแทนนะฮะส่วนยางหน้านะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ยางหน้าข้างหน้าเป็นเบอร์ 160 นะครับ ยางหลังเป็นเบอร์ 180 นะครับ คู่หนึ่งอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะ ส่วนตัวจานตัวนี้นะครับโหผมบอกเลยคันนี้รายละเอียดเยอะมาก จานตัวนี้นะครับ จานตัวนี้เป็นงานสั่งจากเมืองนอกมานะครับ งานตัวนี้แบบไม่มีขายนะครับ ของEBC ผมจำยี่ห้อได้ละ EBC นะครับ แผ่นหนึ่งอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเหมือนกันนะครับ แต่จะหายากตอนสั่งนิดนึงนะครับ หายากมาก ต่อมานะครับก็จะเป็นปั๊ม อันนี้จะเป็นเบียงเจอร์นะครับเบียงเจอร์เนี่ยอยู่ราคาที่ 28,000กว่านะครับ แล้วก็มีพวกบังโคลนหน้าพวกนี้นะครับ บังโคลนหน้านี่จะเป็นงานสร้างของที่ร้านนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนเลนส์ไฟหน้าตัวนี้นี่ ตัวนี้คือตัวที่ตามหา เราใช้กระโหลกไฟหน้าเดิมนะครับ เลนส์ไฟหน้าตัวนี้เราใช้ของ Bobber Black นะครับ มาใส่เอา เป็นตัวเลนส์ที่ทุกคนตามหากันนะครับ มือสองนะครับ หาซื้อได้นะครับจะอยู่ที่ราคาประมาณ 7,000 8,000 แล้วแต่หมื่นกว่านะครับ แล้วแต่สภาพของหน้าเลนส์อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เขาเล่นกันเลย แค่ช่วงหน้าก็เจ็บกันไปแบบจุกๆแล้วนะครับ แค่ราคาปั๊มราคาอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนพวกชุดสายอะไรพวกนี้เรา fitting ใหม่ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับมาดูช่วงด้านบนกันนิดนึงตัวนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ Moto Gadget นะครับตัวไมค์ครึ่งวงกลมนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวราคาแพงมากครับราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท นี่ก็มีฟังก์ชันให้เล่นต่างๆนะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ถามผมไม่ได้นะจะโง่นิดนึงนะครับของพวกนี้นะฮะพวกระบบอะไรพวกนี้นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับไมค์ Moto Gadget ส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีพวกเกน้ำมันหรืออะไรพวกนี้นะครับหนึ่งในการดูแลรักษาค่อนข้างยากนะครับสำหรับรถที่จะใช้งาน อย่างไปตากฝนหรือว่าอะไรพวกนี้ครับก็แนะนำนะครับให้ระมัดระวังไว้นะครับใส่ถุงครอบหรือว่าอะไรพวกนี้อย่าให้โดนน้ำเยอะหรืออะไรพวกนี้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับมันจะอ่อนแอเกี่ยวกับเรื่องน้ำเป็นส่วนใหญ่น้ำอ่ะมันไม่กลัวครับมันกลัวความชื้นครับผม ตัวนี้สำหรับคนที่จะใช้นะครับก็จะแนะนำได้ประมาณนี้นะครับมาดูกันที่ตุ๊กตาแฮนด์อันนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์ของ LSL นะครับ LSL อยู่คู่หนึ่งประมาณ 5,500 บาทนะครับตัวนี้ ถือว่าเป็นตุ๊กตาแต่งที่สวยมากนะครับตัวนี้ครับ ส่วนแฮนด์ตัวนี้นะครับเป็นแฮนด์ดัดใหม่ขึ้นมาเป็นของ Bobber นะครับ แฮนด์เป็นเบอร์7/8นะครับเรา ทำขนาดแฮนด์ให้เล็กลงมาแต่เป็นทรงเดิมของรถนะครับ standard ตามเดิมตามปกติของรถเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับแค่ย่อลงมาให้เล็กลงเท่านั้นเอง แล้วก็มาเปลี่ยนพวก ประกับคันเร่งอันนี้ใช้ของ Street Twin นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 6,000-7,000 บาทนะครับเบิกใหม่เลยนะครับส่วนตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับก็ใช้ของยี่ห้อโมโทนนะครับราคาอยู่ประมาณชุดหนึ่งประมาณข้างหนึ่งประมาณ 5,000 กว่าบาทได้ครับส่วนปั๊มอันนี้ก็เป็นเบียงเจอร์นะครับส่วนปั๊มบนกับมือคลัตช์นะครับปั๊มข้างนี้จะอยู่ที่ 24,000 25,000นะครับส่วนมือคลัตช์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 17,000นะครับประมาณนี้ครับจบอยู่ที่ประมาณ 42,000 ประมาณนี้ครับผมถ้าผมคำนวณเลขอะไรผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สวิตช์ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นของโมโทนนะครับอันนี้ราคาอยู่ชุดหนึ่งประมาณ 5,000 นะครับส่วนปลอกแฮนด์อันนี้เป็นของ Moto Gadget นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 1,900 บาทส่วนกระจกตัวนี้ก็เป็นกระจก Moto Gadget นะครับราคาอยู่ 11,000 บาทนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวปลายแฮนด์ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทครับของ Moto Gadget แท้นะครับผมบอกได้เลยว่าความสว่างนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่โคตรสว่าง หลักการใช้งานนะครับพวกสวิตช์หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเราจะลดสเปคของ ตัวรถลงไปเยอะนะครับอย่างปุ่มตัวนี้ครับปุ่มตัวบนเนี่ยเราใช้เป็น off run ตัวนี้ใช้เป็นกดสตาร์ทนะครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวาตัวนี้คือแต่นะฮะอันนี้เป็นตัวปุ่มกดหน้าจอไมค์นะครับส่วนตัวนี้นะครับเรามาใช้เป็นไฟสูงไฟต่ำแทนเนี่ยครับระบบรถก็จะมีแค่นี้ง่ายๆครับนอกนั้นตัดทิ้งออกหมดทั้งหมดเลยนะครับไม่เหลืออะไรเลยส่วนมาดูเฉดสีถังนะครับเฉดสีถังใบนี้ครับอันนี้เป็นถังเบิกใหม่นะครับเบิกของ Street Street Master เป็นรุ่นที่ถังใหญ่กว่านะครับเป็นรถที่ตัวใหญ่กว่าของ ตระกูล Bobber เนาะมันจะมี Bobber แล้วก็เป็น Street Master ถังจะใหญ่กว่าจุน้ำมันได้เยอะกว่าอันนี้ก็เบิกถังใบใหม่มาใส่เลยนะครับแล้วก็ทำสีถังใหม่นะครับตัวนี้ทำสีถังอยู่ที่ประมาณราคาประมาณ 10,000 บาทนะครับฝาถังนะครับฝาถังตัวนี้เป็นฝาถังของโมโทนนะครับราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับมาดูด้านช่วงล่างลงมาอีกนิดนึง ตรงช่วงนี้นะครับกาบมะน้ำตัวนี้นะครับเป็นของยี่ห้อโมโทนนะครับราคาอยู่ที่ 6,500 นะครับส่วนกันแข้งตัวนี้เป็นของโมโทนเหมือนกันนะครับราคาอยู่ที่ 6,700 บาทครับประมาณนี้นะฮะ <coughs> โหผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดเยอะจริงๆอ่ะค่อยๆไล่ไปนะครับฟินคอท่อนะครับฟินคอท่อตัวนี้อยู่ 5,900 บาทนะครับส่วนกองแต่งนะครับเป็นกองเปลือยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 บาทนะครับตัวนี้แล้วก็มีฝาครอบตรงนี้นะครับ 3,000 กว่าบาทนะครับส่วนคอท่อเนี่ยครับท่อทั้งชุดนะครับเป็นท่อยิงสดนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับราคาอยู่ที่ 18,000 บาทเท่านั้นนะครับฝาเครื่องครับฝาเครื่องตัวนี้เป็นของยี่ห้อโมโทนนะครับสีดำขัดเงินนะครับราคาอยู่ชุดหนึ่งประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับซ้ายกับขวาแค่2ชิ้นแค่นั้นนะครับสำหรับคนที่เบิกใหม่นะฮะก็ต้องทำใจเกี่ยวกับพวกฝาเครื่องตรงนี้นิดนึงนะครับ มาเราไล่กันต่อส่วนตรงนี้เราเปลือยมากองครับเก็บโล่งหมดไม่เหลืออะไรเลยนะครับก็จะมาเด็ดที่โช้คครับอันนี้เป็นโช้คของยี่ห้อ K-Tech นะครับนี่ให้ตากล้องวนมาฝั่งนี้นิดนึง โช้คหลังของ K-Tech นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทครับตัวนี้เป็นตัวงานสั่งทำผลิตจากโรงงานพิเศษนะครับมีกระป๋องสับแท่งด้วยนะครับตัวนี้นะฮะอันนี้คือทำตรงรุ่นจากโรงงานมาให้เลยนะครับมีทั้งปรับ เขาเรียกอะไรนะ rebound หรืออะไรนะ มันมี rebound กับอะไรวะ <laughs> คือจำไม่ได้ <laughs> อ้าวไม่เป็นไรครับมีปรับทั้ง2จุดนะครับก็จะมีจุดนี้กับจุดนี้นะครับมีข้างบน2จุดนะครับสามารถปรับให้นุ่มนวลแล้วก็หนึบให้ได้มากขึ้นนะครับถือว่าโอเคเลยครับตัวนี้ นี่ ราคาอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับส่วนตัวขาไฟตรงนี้นะครับอันนี้เป็นงานของที่ร้านนะครับงานสร้างขึ้นมานะครับราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวโม ลิโซมาขับ S นะครับลิโซมาขับ S เนี่ยราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็มีไฟท้ายในตัวนะครับเห็นไหมครับจะมีสีแดงแล้วก็มีเปิดไฟผ่าหมากอยู่แล้วก็มีไฟเบรกในตัวด้วย เด็ดอยู่นะครับคันนี้ ต่อมานะครับก็เป็นบังโคลนหลังนะครับบังโคลนหลังนี้เป็นงานตัวสั้นครับเป็นงานไฟเบอร์นะครับ เป็นงานพลาสติกนะครับต้องเรียกว่าเป็นงานพลาสติกดีกว่าราคาอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับส่วนชุดหลังนี่ก็เหมือนกันนะครับล้อหลังใช้ประมาณ5นิ้วนะครับแล้วก็ขยับจานใส่จานแต่งนะครับของ EPC เหมือนกันนะครับขยับออกมานะครับแล้วก็ ตัวจานเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ10,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับส่วนปั๊มหลังเนี่ยเราเอาปั๊มหน้ามาใส่ปั๊มหลังเลยที่เป็นเมาส์นะครับราคาอยู่ประมาณ 28,000 กว่านะครับ แล้วก็ fitting สายใหม่ทั้งหมดแล้วก็ตัวขาตัวนี้เราก็ทำสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งชุดนะครับแต่เวลาที่จะใส่ปั๊มหลังนะครับ ถ้าใส่ปั๊มหลังใหญ่เมื่อไหร่ปุ๊บตัวปั๊มกระแทกตรงพักเท้านะครับจะต้องแปลงใหม่นะครับมาดูทางด้านมุมนี้อีกนิดนึงนะครับ นี่ อยากให้ดูตัวชุดปั๊มกระแทกนะครับอันนี้เป็นชุดปั๊มกระแทกของเบียงเจอร์โดยตรงนะครับที่เอาไว้ไล่กับปั๊มเมาส์ตัวหลังนะครับแล้วก็ fitting สายใหม่แล้วก็ทำฐานจับตัวขาตัวอะไรพวกนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ 17,000 กว่าบาทนะครับเฉพาะปั๊มกระแทกอย่างเดียวแล้วก็มาดูทางด้านนี้ครับ ก็จะมีสเตอร์หลังนี่ก็ของซูเปอร์สป็อกนะครับราคาอยู่ที่ 3,900 โซ่จะเป็นของEK นะครับของญี่ปุ่นแท้นะครับราคาอยู่ที่ 3,800 นะครับอันนี้บังโซ่ครับงานสร้างของที่ร้านนะครับราคาอันนึงอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับแล้วก็เด็ดสุดเลยก็คือขาป้ายหลังงานสร้างขึ้นมานะครับราคายี่ 6,500 บาทนะครับอันนี้เป็นขาป้ายกันดีดนะครับ สำหรับรถ bobber ที่ต้องการทำนะฮะ โอ้ผมไม่รู้จะรวมราคาให้ยังไงเลยแต่เยอะครับคันนี้เยอะมาก ถือว่าใส่ของแต่งแบบแน่นจนแบบสุดแล้วส่วนเบาะนี่ครับใช้เป็นเบาะเดิมครับทำสี powder coat ฐานนะครับเก็บงานที่เป็นสีเงินให้เป็นสีดำพวกพักเท้าคันเกียร์คันเบรกอะไรพวกนี้เราเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะฮะ ให้เป็นสี powder coat สีดำด้านทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เบาะอันนี้ก็หุ้มใหม่นะครับราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทนะครับถ้าใครจะสนใจที่จะเปลี่ยนผ้านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนิดนึง บอกเลยลั่นมากเลยยังกลัวเลยว่าจะโดนด่าไหมเนี่ยอาจจะติดเครื่องให้ฟังได้แค่นิดหน่อยนะครับ ผมอาจจะเบิ้ลไม่ได้เยอะนะครับ เสียงออกจะทุ้มๆนุ่มๆหน่อย แต่บอกได้เลยว่าลั่นสุดๆแน่นอน สำหรับท่อไทเทเนียมนะครับของแบรนด์โลเวลนะฮะ ต้องจัดให้เต็มนะครับสำหรับ bobber ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ bobber คันนี้นะครับรายละเอียดอาจจะเยอะนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจที่เอา bobber มาแต่งครับไม่จำเป็นต้องแต่งเท่านี้ก็ได้นะครับทำเป็นจุดทำเป็นบางส่วนนะครับออกมานะฮะอันนี้ก็ ผมว่าก็สวยในระดับหนึ่งนะครับในความคิดของผมนะครับผมมีความสามารถแต่งได้ประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วก็อย่าลืมน้ำยา pro moto ของเรานะครับแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับ The White Cafe ด้วยนะครับที่ให้เราเข้ามาถ่ายทำที่นี่ได้นะครับอ่ะยังไงฝากทุกท่านด้วยนะครับใครสนใจที่มาเช็คอินที่ร้านกาแฟร้านนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาได้นะครับมีที่พักผ่อนหย่อนใจทุกอย่างครบครันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ